ก็ขออนุสวัสดิ์ทุกท่านที่ตื่นมาดูคลิปผมนะครับวันนี้ดิวอีกเช่นเคยนะครับในเกมทางด้านของ PETS GO คุณผู้ชมเกมนี้ถามว่าเป็นเกมอะไรนะครับเป็นเกมฟอร์มใหญ่จาก Big game หรือคุณเพชรตั้งของเราเองคุณผู้ชม ทางด้านของเกม Pet Simulator เองคุณผู้ชมก็เขาทำการได้สร้างเกมใหม่นะครับเป็นเกม PETS GO คุณผู้ชมซึ่งผมได้ยินข่าวว่าน่าจะหนุกผมก็เลยมาจะมารีวิวคุณผู้ชมดูเลยหลังจากเราแบบช่วงนี้ก็ไม่มีเกมเล่นแล้วมั้ง เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเกมนี้เป็นยังไงของคุณไพตันนะครับไปเข้าเกมโอเคคุณผู้ชมเข้าเกมมาแล้วแล้วก็ <coughs> ไม่มีอะไรเลย เป็นสถานที่โล่งๆเหรอ เสียงไม่มีเสียงไม่มีเลยด้วย เป็นสถานที่โล่งๆให้คุณผู้ชม แล้วมีลูกเต๋า roll แบบ RNG เหรอ เฮ้ย คุณเป็นตั้นสร้างแนวแบบ RNG roll สิ click to open หนึ่งในหนึ่งในสี่ bunny กระต่ายสวัสดีเหมือนของ Pet Sim เลยคุณผู้ชม แล้วเราต้องทำไงต่อ กด roll เหรอ roll ไปเรื่อยๆ อ่า หนึ่งในสี่สิบห้าช้าง มันเป็น อ่ะ roll อีก ชืบหนึ่งในเจ็ดกระรอก โอเคคุณผู้ชม แล้วเราต้อง roll งี้อย่างเดียวเหรอ ทำได้อีกไหมเดี๋ยวนะ โอ้ free roll ฮะ boost free โบนโบนัส free boost free roll thank to for play มี multi ห้าสิบ what อู้หนึ่งในห้าพันห้าร้อยหกสิบ ว้าว โอเคทำไงต่อเอาอัปเกรด coin ฟรีอ่าฮะอ๋อ เป็นขั้นอัปเกรด อัปเกรดไปเรื่อยอย่างงี้คุณผู้ชม แล้วเงินเราจะหาจากไหนอ่ะ เงินเราหาจากไหน อ๋ออ๋อเงินหาได้จากการสุ่มคุณผู้ชม เอ้ย เจ๋ง เจ๋งเจ๋งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ก่อนทำอะไรบ้างนี้ ขอรีวิว ขอดู map ก่อน อันนี้คืออะไร อันนี้คือ อ่า mailbox น่าจะเป็นส่งของขวัญจากอันแบบที่แล้วจาก Pet Sim คุณผู้ชม แต่ผม Pet Sim ไม่โหดขนาดนั้นผมเลย ไม่มีไม่ได้ฟาร์ม Pet Sim เก้าเก้า อันนี้ like to game เกมอัปเดตหนึ่งแสนไลค์ถึงอัปเดตใหม่ อ๋อ นี่ตารางบอร์ด โอ้โห top serve โห คนสุ่ม roll แล้วอันนี้อะไร เดี๋ยวนะก่อนเราไปมากกว่านี้ อันนี้คือสถานที่โล่งๆเหรอ ล็อกอยู่ แล้วเดี๋ยวผมเปิดกราฟิกกัน เปิดให้มันสูงสุด โอเค อันนั้นเป็น candy นั่นก็น่าจะล็อก อันนั้นก็เป็นไข่ ชายหาด มีอะไรไหม มีอะไรเปล่า ไม่มีคุณผู้ชม <laughs> ไม่มีอะไรเลย โอเค แต่ว่าเรายังไม่ยังไม่ปลดล็อกคุณผู้ชม เฮ้ย แต่ผมดวงดีมากเลย มันมี boost สำหรับผู้เล่นใหม่ คูณห้าสิบเท่าแล้วก็ได้ยูนิคอร์นเลยหนึ่งในพันหนึ่งในพันห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลขสวยจัด โอเค งั้นเราสุ่มต่อเพื่อเอาเงิน โอเคได้เจ็ดได้ห้าบาท ชืบ ห้าบาทคือทีละห้าบาทห้าบาทผู้ชมชีวิตรันทดเนาะ แล้วเราจะได้เงินเยอะยังไง จากอะไรอ่ะแล้วเราจะได้เงินเยอะ ขึ้นจากอะไรจากการสุ่มหายากเหรอยิ่งหายากยิ่งเงินเยอะเหรอ นี่ห้าบาท เอ๊ะอัปเกรดหนึ่ง Faster Heal ก็คือกดหนึ่งครั้งจะเปิดเร็วขึ้นคุณผู้ชม อ่าโอ้อัปเกรดเป็นขั้นเป็นขั้นไปเอ้ยเจ๋งอ่ะคุณเพชรตั้นทำดีคุณผู้ชมอัพเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับโดยใช้ตังค์ที่เราได้จากการสุ่มเอ้ยดีดีดี อันนี้อะไรอ่ะ กดแล้วจะกดหนึ่งครั้งแล้วจะ open เลยอันนี้แบบ ever fast จะกดเร็วมาก ดูสิ ห้าบาท แล้วเราก็จะได้ห้าบาทนี้ยาวๆเลยเหรอ อุ้ยห้าบาท จะห้าบาทอย่างเดียวไม่ได้นะ ห้าบาท คือ ห้าบาทโอเคคุณผู้ชมเอ๊ะเราเราโอ้ โอ้ตัวคูณเงิน ได้จากอะไรอ๋อได้จาก quest คุณผู้ชมด้านขวา โอเคผมขอเข้าใจละก็คือตัวคูณเงินนะครับคุณผู้ชมถ้าเรา quest เราจะคูณเงินเราจะแบบพอเรากดหนึ่งครั้งจะได้เงินเยอะขึ้นใช่ไหมตอนแรกตอนแรกที่ห้าบาทถ้าได้ตัวธรรมดาจะเป็นสิบบาทผมเดาถูกไหม ใช่สิบบาทโอเคผมรู้ถูกแสดงว่ายิ่งตัวคูณเงินเยอะก็ยิ่งได้เงินเยอะคุณผู้ชมถึงแม้จะตัวเดิมได้เท่าไหร่ก็ตามอืมเอ้ยดีดี สิบบาทโอเค สุ่มทีละสิบบาทสิบบาท โอเค อันนี้บอกอะไร roll ให้ครบสิบห้าครั้งแล้วก็ roll ให้ได้ สัตว์เลี้ยงที่หนึ่งในยี่สิบห้าได้สัตว์เลี้ยงที่หายากหนึ่งในยี่สิบห้าหรือมากกว่านั้นโอเคคุณผู้ชมนี้ก็ขึ้นจะเปิดได้เลย แล้วก็มีสองทางเลือกด้วย เราสามารถอัปเดตได้ทั้งสองอันเปล่าคุณผู้ชม ถ้าเอาได้ทั้งสองอันคือแบบดีมาก Inventory คุณสามารถดูกระเป๋าคุณสามารถดูสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไอเทมได้ อ่า Instant ก็คือกดเปิดแล้วได้เลย อันนั้นก็สุ่มกัน สิบบาท เอ้ยแต่ผมว่าเขาทำดีนะคุณผู้ชมคุณเพชรตั้นทำดีเอ้ย โอ้ใช่คุณผู้ชมยิ่งสุ่มหายากยิ่งได้ตังค์เยอะเมื่อกี้ผมหนึ่งได้หนึ่งในหกสิบแล้ว น้ำมันได้ตังค์ยี่สิบบาทเลยแสดงว่าคือยิ่งหายากยิ่งได้ตังค์เยอะคุณผู้ชมเข้าใจง่ายดีแค่นี้ โอ้เจ็ดร้อยสิบ รวยเลย ผมดอกเดียวผมรวยเลย เอาอะไรก่อนนะอ่าอันนี้ก่อนแล้วกัน อึ๊บ instant กดเปิดปุ๊บได้เลย <laughs> ใช่ไม่ต้องแกะไข่สวย จะได้เร็ว แล้วก็กด inventory แล้วกันโอ้ยปลดมาแล้ว ดูกระเป๋าได้ยัง อ๋อกระเป๋า อ่าเราสามารถเอาตัวออกได้ไหมออกได้คุณผู้ชมอ๋อ ดีดีดีเอ้ย ผมชอบอ่ะคุณผู้ชมคุณเพตันเขาทำมาดีเกิน แล้ว map เก่าจะส่งผลไหมเนี่ยแบบว่า map เก่ายังจะอัปเดตอยู่ไหมหรือว่าจะไม่อัปเดตละ เราก็ไม่ทราบชะตากรรมเช่นกันคุณผู้ชม ดูสิ สุ่มไป เกลือ โคตรเกลือ เขายูนิคอร์นแต่โชคดีได้ยูนิคอร์น สิบบาท ทีละสิบบาทคุณผู้ชม อันนั้นคืออะไร Trading Plaza เป็นอ๋อ trade ของคุณผู้ชมขายของ โอ้ โอ้ คูณอีกสอง มาคูณสามคูณสี่โอเค ผมเปิดใหม่อีกแล้ว ผมเปิดใหม่อีกแล้ว Trading Plaza ไปได้ไหม ไม่ได้ คุณยังไม่ได้ unlock Trading Plaza อ๋อ ต้อง unlock จากอัปเกรดเหรอ ทุกอย่างต้อง unlock จากอัปเกรดเหรอเบลอโอเค คูณสี่สิบโอเคดีดีคุณผู้ชม คูณสิบเท่า โอเค เอาตังค์มา คุณต้องการตังค์คุณผู้ชม quest ต้องการหนึ่งใน สุ่มให้ได้มากกว่าหนึ่งในยี่ห้าหรือหนึ่งในยี่ห้าได้ อู้ เจ๋ง แล้วก็สุ่ม roll ยี่สิบรอบ โอเค ผมอยากให้มันมี auto roll มีไหม เดี๋ยวนะ ผมเหมือนผมเห็นอยู่ นี่ auto roll คุณผู้ชมหกร้อยบาท auto roll แล้วอะไรคือ golden dice ทุกๆสิบ roll จะได้ dice จะกลายจะกลายเป็น golden ก็คือน่าจะหายาก น่าจะได้ของดีขึ้นมากคุณผู้ชม ก็คือเหมือนทุกสิบครั้งจะคูณ คูณการ์ดอยู่คุณผู้ชมเหมือนอนิเมะการ์ดอะ อนิเมะการ์ด battle อะผมว่าอารมณ์เดียวกันเลย แค่วันนี้เป็นไอ้ dice เป็นลูกเต๋า ผ่านไปคุณผู้ชม ฟาร์มต่อไป อุ้ยหนึ่งในสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้โหได้ตังค์พันสองด้วยเลยเอา auto roll มา เอา golden dice แล้วก็มีเลเวลด้วย อ่าเลเวลแล้วกัน โอเค มีอะไร โอ้ผมเพิ่งสังเกต มันมีเจ็ดทับสองร้อยห้าสิบคือต้องสามารถ complete ได้สองร้อยห้าสิบอัน โอ้โหสองร้อยห้าอัน บ้าไปแล้ว Lucky Dice Faster Roll Auto Roll โอเค ได้เงินได้เงินมามามา อืม มีเลเวลด้วย เลเวลตัวละครเหรอคุณผู้ชมหรือมันคือเลเวลอะไรสงสัยเลเวลเรา อันนี้มันเวลเราปะผมว่าน่าอันนี้เลเวลเราแน่เลย อันนี้น่าจะเลเวลเรา โอ้ย เรียบร้อยร้อยห้าสิบเอาเวลสามโอ้ เงิน drop เงิน drop โอ้ level level up ถือโอเคบอกอีกยี่สิบคุณผู้ชม แต่ใครเป็นรวมมหาสัตว์สัตว์ <laughs> รวมสัตว์ทึบโอเคได้เป็ด คูณอีกสองคุณผู้ชม เป็นตังคูณหกดังอย่าลืมอะไรอัพอะไรได้ อ๋อ บูทอ่ะ ซื้อบูทมา บูทอยู่ไหน บูทอยู่ในนี้ปะอ๋อ บูทโอเค no stack unjack โอเค ร้านค้าโอ้ ร้านค้าเราไม่ยุ่งหรอกคุณผู้ชมมันเป็นเสีย Robux เราเราไม่ยุ่งหรอก แล้วก็ส่วนนี้อ่าไม่มีอะไร ผมยังไม่ได้ยิน music เพลงเลยแต่ไม่เป็นไรเปิดไปอย่างเงี้ยแหละมันคงไม่เป็นหรอกเอ้ยกูเล่นได้ เอาขอดวงดีๆ โอเคดีจริงคุณผู้ชม ดวงดีจริง ผมไม่เถียง เอ้ยได้ทีสามสิบบาทแล้วยังต่ำ มันคูณหกแล้วคุณผู้ชมคูณหกแล้ว สุ่มสัตว์เลี้ยงให้ได้หนึ่งในเจ็ดสิบห้าหรือมากกว่านั้น โอ้โหจะทำได้ ตัวเดียวก็ได้เอ๊ะแต่ได้นะตัวเดียวผมว่าไม่ยาก หมาจิ้งจอก สิบแปดไอ้และคูณ อืม เฮ้ยโกลเด้นได ขอดีๆหนึ่งในสามสิบลิง มังกี้ผมเจนจัสมังกี้ ผมสามารถอัพอะไรได้ไหม อัพได้สองอย่าง เบรก breakable สามารถคอยเหรียญจะตกลงมาแล้วสามารถพังมาได้ตาม map ว้าวเจ๋งอ่ะคุณผู้ชม เจ๋งมาก เอ๊ะแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี่อะไร กดเข้าไปอัพได้อีก มันจะหมดไหมเนี่ยคุณผู้ชมมันโคตรเยอะนะฮะมันกดเข้าไปอัพได้อีกโอ้โหตายตาย บางอันก็กดอัพเข้าไปได้อีกอ่า อ่าโอ้โหของแท้ เอาเป็นว่าเราอ่าผมเก็บตังค์เอา breakable มา พังเหรียญมาคุณผู้ชมแต่เราจะพังไงในเมื่อ ในเมื่อเรา auto roll อย่างนี้ ในเมื่อเรา auto roll เอ้ย เฮ้ย โอ้แดงอะ Turtle bucket Turtle in the bucket เต่าในถังโหหนึ่งในสองหนึ่งในหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยคุ้มเลยคุณผู้ชม อัพเลย อัพ fast แล้วกัน auto heal auto เพิ่ม luck เข้าไปอีก หนึ่งพัน โอเค คูณสองก็มีคุณผู้ชมหมดแล้ว lucky lucky dice โอ้โห โอเคโอเค ชิปกด auto เอาแล้วมีฮิวนี่ไง ซ่อนเพชรเลยคุณผู้ชมเจ๋งคุณผู้ชมเจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮ้ยดีอ่ะดีดีผมชอบ คนติดแล้วก็พังเหรียญได้ด้วยในขณะที่เราก็สุ่มไปด้วยเราก็สามารถหาเหรียญได้จากหาเงินได้จากการพังเหรียญโอ้ โคตรดีคุณผู้ชมดีมาก <laughs> ดี perfect up trading แล้วกัน แล้วก็ boost up up boost up อะไรอ่ะสเก็ตบอร์ด แดง Zoom around in in your overview กดเข้าไปอีกเหรอ โอ้โหเพิ่มเพิ่มสเก็ตบอร์ดเข้าไปอีก ตายคุณผู้ชม ผมว่ากว่าจะเล่นเกมนี้จบนี้ก็พอกับ Anime Card กับไอ YouTube YouTube Simulator เลย สี่สิบโอ้ขี่ได้เอ้ย จริงก็ดีในเกม Pet Sim ปกติคือเราจะต้องเติม Robux นะครับถึงจะขี่สเก็ตบอร์ดได้ แต่นี้คือเราซื้อได้เลยด้วยการใช้ตังค์ซื้อคุณผู้ชมเฮ้ยดีอ่ะดีดีดีทำดีมากเลย ผมชอบอ่ะ <laughs> ผมชอบมากเลยครับคุณเพตันเอาเกมเอาใจผมไปเลย เลยแบบว่าเราแบบไปเริ่มต้นใหม่แล้วสุ่มใช้ดวงแล้วทั้งล้วนๆอ่ะ <laughs> เน้นใช้ดวง โดดไปโดดมาย่องย่องอ่ะอยู่กับที่กันอยู่กับที่กันเฮ้ย ครบแล้วเหรอ โอ้ มาคุณเงิน อืม อืม คูณเก้าโอ้ โอเค ได้เงินเยอะแน่นอน สี่สิบห้าโอเคเงินเยอะ แต่ผมตกใจมากได้ได้เต่าได้เต่าใน bucket หนึ่งในมือหนึ่งสองพันห้าร้อย Enjoy the game ไม่เป็นไรขอบคุณ <laughs> ไม่เป็นไรคุณเพตันผมเกรงใจ หนึ่งในสองร้อยห้าสิบ โอเค อ้าวกดสิ รออะไร โอเค กดนี่ไป โอเคคุณผู้ชม <laughs> สัตว์เลี้ยงก็หายากสุดก็มานี้คุณผู้ชม เดี๋ยวเราปลดล็อกไปสักพักนึงก่อน เฮ้ยจริงอ่ะ ผมชอบเกมมากเลย หนุกมาก ดูหนุกอ่ะ แบบมิวมีอะไรทำเยอะมาก แล้วเกมเก่าคนจะไม่มาแห่เล่นเกมนี้กันหมดเหรอ เกมจาก Pet Sim เกมจาก Pet Sim เก้าเก้าเขาจะไม่แห่เขาจะไม่มาแห่เล่นอันนี้หมดเลยเหรอ ก็ไม่รู้อะแล้วแต่คุณเพตันจะพิจารณาแล้วกันผมว่า สี่สิบห้าอัพอะไรได้อะ เบรเบลอ๋อ พังเหรียญ โอ้ มีเหรียญกองใหญ่ จะมีเหรียญกองใหญ่กว่า spawn ลงมา โอเค มาจัดไป จะได้พังเหรียญไหม กด Q โอเค กด Q ในการที่สเก็ตบอร์ดนะครับคุณผู้ชม damage ทีละเจ็ดมา ขอตังค์หน่อย ตอนนี้ต้องการตังค์ เออ รู้สึกเลยว่าพอมาเล่นแบบนี้คุณผู้ชม ตังค์มีค่าขึ้นมาที แบบ Pet Sim นะครับคุณผู้ชม ปกติตังค์มันแบบเฟ้ออยู่แล้วคุณผู้ชม ฟังมันเฟ้อมาก แต่นี้แบบตังค์มันมีค่าขึ้นมาทันทีเพราะเราใช้อัพใช้ในการพัฒนาต่างๆ อัปเกรดไหนดูสิ อัพเอ่ออัพเป็น Rainbow Drive ทุกหนึ่งร้อยครั้งจะเปลี่ยนเป็น Rainbow Drive โอเคอ่ะ Rainbow Drive มา เป็นลูกเต๋า rainbow ทุกหนึ่งร้อยครั้ง มาสิ พังเหรียญโอ้ผิดเหรียญกองใหญ่ พัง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  อืม เรียบร้อย อ่า เอาเบรกอันนี้ก่อนกันพังเหรียญคุณผู้ชมพังเหรียญก่อน Break faster พังเหรียญได้เร็วขึ้น อ่า มาดี เน้นพังเหรียญพังเหรียญ อ๋อ เป็นสิบเอ็ดแล้ว โอเค พังเหรียญเยอะๆ <laughs> เราต้องการเงินคุณผู้ชม เราต้องการเงิน เราต้องการเงิน โลไปด้วย อันนี้ไปด้วย แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ เบเกอร์เบิลจะได้จะได้เงินเยอะขึ้นเหรอ น่าจะอย่างนั้น ผมไม่แน่ใจ น่าจะได้เงินเยอะขึ้น หรือไม่มันก็พังยากขึ้นแต่แบบได้เงินเยอะขึ้น โอเค เดี๋ยวได้จะครบแล้วคุณผู้ชม เราจะจะได้ reward แล้ว quest จะจบแล้ว ไหนดูสิ มา แสดงว่ามันคูณ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม คูณสิบสามโอ้โห สุดมากคุณผู้ชม ว้าว เฮ้ย แสดงว่าไอ้ตรง reward ที่เราจะได้ก็คือมันจะบวกให้จนเท่า reward ที่เราต้องได้นั่นเอง เอ้ย ดีดีดี ผมชอบแบบมีอะไรทำมากเลยอะ คนมีอะไรทำ อะไรเนี่ย พังสิบห้าอันแล้วก็สุ่มให้ได้มากกว่าหนึ่งในห้าสิบ โอเค เอา Golden Strike มา แล้วก็เอา พังเหรียญคุณผู้ชมพังเหรียญ คอ คอย อ๋อ กล่อง กล่องเหรียญ กล่องเหรียญเต็มกล่องที่เต็มไปด้วยเหรียญ โอเคคุณผู้ชมเอามา ฮึบโดดไปเก็บเหรียญก่อน <laughs> โดดไปพังเหรียญคุณผู้ชม เป็น quest อะมันเป็น quest อืม พังเหรียญ ผลลักดี <laughs> เพียบเลย เพิ่ม luck ดีกว่า เพิ่ม lucky อันนี้แหละ lucky เพชร จะได้เพชรที่ดีกว่าใน luck และ luck คุณก็จะดีกว่า โอเค super luck จะโชคดียิ่งกว่า ที่เคยมีมาโอเค เน้นโชคเน้นโชคคุณผู้ชม <laughs> เลเวลคืออะไร ก็คือเพชรสัตว์เลี้ยงนะครับ จะอะไรวะ earn boost coin any pet over พัน ฮับ เพิ่มเงินเหรอไม่ไม่แน่ใจ <laughs> คือทำให้สัตว์เลี้ยงได้เงินเยอะขึ้นเหรอ ให้เงินเยอะขึ้น โอ้ potion แย่ปลดล็อก potion แล้ว พังเหรียญคุณผู้ชม บางอย่างผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่ามันอะไรยังไง <laughs> แต่ก็ต้องค่อยศึกษาไปเรื่อยๆแหละอุ๊กกล่อง มาพัง พังมัน <laughs> พังที่การเลี้ยง <laughs> รวย รวยล้นฟ้า Golden Drive Lucky Luck Event ก็คือจะมีโอกาสที่จะเซิร์ฟเวอร์จะเป็น Luck Event นะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะดูหนึ่งกัน ดูหนึ่งกันขอดูหนึ่งกัน <laughs> บูท ผลไม้ อ่ะ ผลไม้มา Guest board ไม่ต้องหรอกมั้งตอนนี้ยังหรอก <laughs> มี trading trading คืออะไร เพชร index อ๋อ เปิดสมุด index คุณผู้ชมโชว์ทุกเพชรที่มีในเกม แล้วก็ที่คุณหาเจอคุณผู้ชม โอเค Trading Plaza อ่าซื้อมาเลยปลดล็อกแล้ว เลเวล อันนี้มอเลเวล ได้รับเลเวลเพิ่มขึ้น โอเค มากขึ้น อัพอะไรได้อะ Trading อ๋อมีบล็อกสับ unlock มีบล็อกในการส่งของได้ โอเค มีบล็อก แสดงว่าเราไป Trading Plaza นี่คุณผู้ชม ลองไปดูไหม ไปไป trading ไหนดูสิ ฮึบเข้าไป Trading Plaza โหเปลี่ยนไหมเปลี่ยนอีกที่หนึ่งเลย มันจะเหมือนของเพชรซิมธรรมดาไหมที่แบบว่าเราจะต้องไป trade กันแต่ว่าเหมือนไม่เหมือน โอเคคุณผู้ชม เหมือน trading ธรรมดาเลยโอ้โอ้สเก็ตบอร์ด โอ้ขายสัตว์เลี้ยงกันเต็มเลยพี่ เอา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 เมื่อกี้อะไรอ่ะแล้วมันหายไปแล้วเอาแคปไม่ทันอุตส่าห์จะไปทำปกคลิปอยู่ <laughs> ผมกำลังเหวอเลยว่าจะโหเป็นร้านค้าขายสัตว์เลี้ยงนะครับอ๋อเราสามารถสัตว์เลี้ยงมาตั้งราคาได้แล้วเพชรหาจากไหนอ่ะ เพชรหาจากไหนอ่ะ นั่นน่ะสิไม่มีเพชรอ่ะ <laughs> ไม่มีเพชร โหขายกันแพงมากเลยผู้ชมแต่ก็นะความหายากแกนี่อะไรเนี่ย diamond สามารถอ่าสร้างได้จากแค่ว่า Exclusive Shop เท่านั้น หนึ่ง Robux เท่ากับหนึ่งพันเพชร โอ้แดง หนึ่ง Robux เท่ากับหนึ่งพันเพชรคุ้มไหมเนี่ยผมไม่รู้อะ แต่เราน่าจะหา Robux จากคนที่เติมได้อยู่ผู้ชมโหหนึ่งในสิบห้าล้านขายสามแสนหกเองเหรอ เฮ้ยหนึ่งในสิบห้าล้านขายสามแสนหกเองเหรอถูกอยู่นะมั้งแต่ผมไม่มีไม่เป็นไรช่างมัน กลับดีกว่าผู้ชมกลับ กลับ to main game กลับไปเกมหลักของเรา ซื้อ กลับมาฟาร์มต่อ เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปฟาร์มหลังใหม่ละเหมือนฟาร์มหลังใหม่เหมือนเกมอื่นนะเกมอื่นผมก็ฟาร์มหลังใหม่หมดเลย ไม่รอดหรอกผมผมต้องฟาร์มหลังใหม่หมดดูทรงละ potion อะไรอะ potion vending machine ก็คือจะ random potion แล้วก็ restock ทุกสิบนาทีโอเค ซื้อมาเป็นตู้สุ่ม ตู้ซื้ออันนั้นเองคุณผู้ชมตู้ซื้ออะไรนะตู้ซื้อ potion ตู้ซื้อยา แล้วมันอยู่ไหนตู้ซื้อยา แต่ผมเจอ index นะไง index อยู่นู่น โอเค ไม่อะไรไม่เป็นอันเปล่าเฉย Index ไหนดูสิว้าว อ๋อเราสามารถเปิดดูได้คุณผู้ชมอ๋อ อย่างนี้นี่เอง ดีอะดีดีเปิดแต่เปิดที่ดูไม่ได้ อ๋ออันแต่เปิดที่ไม่มีไม่ได้อืมโอเคครับ Index Token ยู โอ้มีสัตว์มีตัวใหญ่ด้วย <laughs> ใช้นี่ก็มีเบอร์ อะไรกันครับเนี่ยมีทุกอย่างจริงๆเลยเพชรซิม อืม สุ่มไป ขอตังขอตัง อืม อัพอะไรเดีย Turbo auto roll ทำให้ roll ได้เร็วขึ้นคุณผู้ชมอ่า auto roll ได้เร็วขึ้นมาจัดไป หนึ่งในสี่ร้อยห้าสิบมา เฮ้ยโกได้ เรียบร้อย พังเหรียญแล้ว กดให้มันไปตีเองแล้วคุณผู้ชมขี้เกียจละ เพิ่มโชคดีกว่าอะไรอีเวนต์มาอีเวนต์มาจัดไปยังไงเราก็ต้องซื้อหมดอยู่ละ โหเน้นดวงคุณผู้ชมเอ้ยเกมดีเกมดีผมว่าผมได้ฟาร์มหลังใหม่แล้ว โอ้ยตุงปักเป็ดแพรรี่ปักเป็ด โคตรแพรรี่ปักเป็ดคุณผู้ชมตุงแพรรี่ปักเป็ด อันนี้ lucky pet อ๋อโชคดี <laughs> ที่ผมอัพมาคุณผู้ชม Full Rainbow เอ้ยเดี๋ยวเอาเก็บตังค์เก็บตังค์อัปเกรดดีกว่า Roll item อ่าอันนี้แปลว่าอะไรอ่ะ อ่าออก เฮ้ หมายความว่ายังไง get item for rolling ก็คือจะได้ไอเทมจากการ roll โอ้ย ก็ดีนะผมว่า เป็นครั้งคราวอ๋อจะได้จะได้ไอเทมจากการสุ่มนะจากการหมุนนะครับทุกเป็นครั้งคราวอ๋อ ก็ดีก็ดีไอเทม ไอเทมเสริมมาช่วยอุ้ย นี่แม่นนะ โอ้อูด Night Cat อัศวินแมวอัศวิน คูณเงินเลย คูณสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเท่าโอเค ใน Night Cat เลยคุณผู้ชม เอาดีนี่นี่เอานี่ก่อน roll item more often ทำให้ได้ไอเทมทำให้ได้ไอเทมจากการ roll บ่อยขึ้นโอเคอ่าเข้าใจ อันนี้อะไรอ่ะ potion กระบอดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคุณผู้ชม เฮ้ยได้เสือหนึ่งในพันหกหนึ่งในหนึ่งพันหกร้อยว้าว อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรยี่สิบสี่คาราต้าเหรอ ยี่สิบสี่คารา คาราต้า ได golden dice ที่ luck จะเพิ่มขึ้น เป็นจากสองเท่าเป็นสองจุดห้าเท่าอ่าซื้อมา เพิ่ม luck อีกคุณผู้ชมเพิ่มความโชคดีเข้าไปอีก นี่เพิ่มความโชคดี โอเคที่เหลือก็เป็นสุ่มเหรียญคุณผู้ชมสุ่มสุ่มตัวโอ้เฮ้ยได้ได้ดวงดีขึ้นมากๆเลยเนี่ย หนึ่งในห้าร้อยเฮ้ยหนึ่งในพันแปด เฮ้ยดวงดีคุณผู้ชมดวงดีมาก ดวงดีขึ้นอย่างเห็นทันตาเห็น ตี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 เอาเงินเอาเงินไปอัปเกรด
เดี๋ยวก็
อืม
กินข้าวถ้วยไหน ยัง
Golden Dice อ่า
กินเลย ไม่เหลือดีไซน์ก่อนเดี๋ยวโกะ
นี่อะไร
ดีไซน์มาได้เป็นอาทิตย์แล้วของเกิดได้ไหม
Lucky อัปเกรด spawnอเพชรที่ดีพืชไอสัญญาที่ดีกว่า อัพนี้ไปก่อนแล้วกัน หมื่นสองแล้วก็ อันนี้หมื่นแปดอ่ะครับเก็บหมื่นแปด
กินทอดก๋วยเตี๋ยวกินทอดเค้ก
โอเคคุณผู้ชมอัพไป full rainbow ก็คือ เอ่อ lucky die ทุกเก้าสิบ roll นะครับจะก็คือมันจะเปลี่ยนจากหนึ่งร้อย roll เป็นเก้าสิบ roll มั้งผมไม่แน่ใจน่าใช่ ถ้าไม่มันหาง่ายขึ้น double rainbow โหคูณห้า ว้าวอย่างสุดอะ โหมีอะไรให้เล่นเยอะเลย ก็คง ว่าไงดีต้องไปฟาร์มหลังใหม่แหละเดี๋ยวรอดู rainbow ได้ก่อน rainbow ได้ปุ๊บเสร็จปุ๊บผมพอละ เดี๋ยวฟาร์มหลังใหม่ละ ได้ไหม สุ่มให้ได้ rainbow ก่อนผู้ชมใกล้ละใกล้ละ ใกล้ได้ rainbow แล้วผู้ชมใกล้ได้ rainbow ได้ละรู้จะได้เท่าไหร่ โอเค
ถ้าซื้อข้าวเหนียวมาให้ด้วยนะที่อยู่กับโยโกะอะ
โอเคครับ Daily Boost Low ทุกๆวันที่เล่นจะได้จะได้ boost ฟรีอ่ามา เอาดีทุกๆวันที่เล่นจะได้ boost ฟรี มาสิ ดีดีผู้ชม <laughs> มาแล้ว Lucky Dice Golden อ่ะเอา quest ก่อน quest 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 เสร็จก่อน โอ้โห แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คูณตังยี่สิบสองเท่า <laughs> รวยผู้ชม eat eat food eat food ผลไม้ กินผลไม้ห้าหกอัน อ่ะ มามากินกินทำ quest อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันมีเขียนอยู่ผู้ชมว่ามันจะได้อะไรอะไรแต่ <laughs> ผมกินอย่างละอันอย่างละอันก่อน โอเค เรียบร้อยเสร็จแล้ว โอเค เฮ้ยเดี๋ยวจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้ Lucky Dice Rainbow ละ Lucky Dice Rainbow เป็น ร้อยห้าสิบขอบคุณครับท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมปรับเป็นเก้าสิบแล้วครับ โอเคอุตส่าห์ร่างได้รอได้เป็นเท่านี้ ก็คลิปนี้คงมีประมาณนี้นะครับผมก็เป็นเกมที่ดีนะผมว่าสนุกใครที่ไม่มีอะไรเล่นก็มาเล่นเกม Pets Go ได้คุณผู้ชมตอนแรกชื่อเกมไม่รู้มันชื่ออะไรนะผมได้ยินมา ก็ใครที่ชอบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องทางเรานะครับผมก็ใครอยากผมทำเกมอื่นหรือแบบอื่นยังไงก็สามารถแนะนำกันได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again next time and every day ครับผม